สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอ SuchiRa 634 Tarot นะคะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นคลิปก่อนนอนคืนนี้นะคะ ตัวเขานะคะมีข้อความอะไรหรือว่าเขามีความรู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้ที่มีเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ตัวเขาคิดและรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับ คืนนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่มีแค่คุณกับเขานะคะ รู้กันอยู่2คนเนี่ยเขาคิดและรู้สึกยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่พลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าพลังงานของคุณเป็นยังไงได้บ้างนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะแม่หมอกระต่ายตอนนี้ยังไม่ได้เปิดรับดูดวงส่วนตัวนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มี Account นะคะ มีบัญชี หรือว่ามีอะไรที่สามารถทักมาได้ทักมาถามก่อนนะคะ อย่าเพิ่งโอนเงินมานะ ส่วนใครที่พยายามถ้าเกิดว่าเห็น ID Line แล้วพยายาม แอดนะคะ ก็คือตอนนี้ยังแอดไม่ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่แม่หมอกระต่ายเปิดนะคะ จะ อัปเดตใน ชุมชนนะคะ แล้วก็หน้า Facebook ละกันเนาะสำหรับวันนี้เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตเปิดพลังงานคุณก่อนคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดพลังงานของคุณคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นยังไงได้บ้าง พลังงานของคุณเนี่ยดูนิ่งนะคะ ดู ถามว่าเย็นชาไหม คุณไม่สะทกสะท้านละกับไอสิ่งที่คุณ แบกรับมันมานะคะ คุณมองเห็นมันเป็นเรื่องธรรมดา คุณรู้สึก เฉยๆกับมัน ไม่ว่ามันจะเคยเกิดขึ้นจบลงแล้วก็กลับมาใหม่นะคะ หรือถ้ามีอะไรที่มันวนกลับไปกลับมาในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ที่คุณแบกรับเอาไว้เนี่ย ตอนนี้คุณชินแล้วอะ คุณรับมือกับมันได้ มองว่าอย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่า พูดถึงเรื่องการเงิน เหมือนคุณจะไปโฟกัสในเรื่องของการเงินมากกว่านะคะ เพราะคุณเนี่ยมีสิ่งที่คุณต้องแบกรับ มีภาระหน้าที่นะคะเลยเลือกที่จะไปมุ่งเน้นหาเงินนะคะ หาเงินเข้ากระเป๋านะคะเพื่อที่จะเอามาชำระนะคะ ใช้หนี้ <laughs> หรือชำระกับภาระที่มีอยู่นั่นเองนะคะ ดูแล้วคุณจะเอาอยู่นะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ธาตุอะไร แต่ว่าตอนนี้ตัวคุณดูเอาอยู่นะคะ ดูนิ่ง ดูแบบว่าอะไรเข้ามาก็มาเลยนะ ตัวคุณพร้อมสู้นะคะ คุณเป็นผู้ที่มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของความสัมพันธ์ เรื่องของความรู้สึก เรื่องการเงินนะคะ ตอนนี้คุณพร้อมสู้มากๆ แล้วก็ดูแบบ ตั้งรับอะอยู่ในจุดของการตั้งรับนะคะ คราวนี้มาดูตัวเขากันบ้าง ตัวคุณเป็นใครได้บ้างนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ยเป็นธาตุลม เอ้ย ธาตุดินนะคะ ธาตุดิน ธาตุไฟนะคะ ชัดๆเลย คุณอาจจะเป็นธาตุอื่นๆก็ได้ แต่ว่าดูพลังงานอะด้วยพลังงานนะตอนนี้เนี่ย ตัวคุณนะคะ นิ่งหนักแน่น ก็เลยเหมือนเป็นคนธาตุดิน ตัวเขาล่ะเป็นยังไงได้บ้าง ตัวเขาคนที่คุณมาถามถึงนะคะ ไพ่สอง ไม้เท้านะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟได้นะคะธาตุดินได้นะคะ ตัวเขาเนี่ยมีอีโก้นะธาตุไฟมาชัดเจนมาก ตัวเขาเนี่ยมั่นอกมั่นใจว่าสิ่งที่เขาเฝ้ารอคอยน่ะจะเดินมาหาเขา สิ่งที่เขาแอบมอง หรือเขาสิ่งที่เขาส่องอยู่ คนที่เขามองอยู่ คนที่เขาตัดสินใจอะไรไว้เนี่ย เขามั่นใจมากว่าคนคนนี้จะหยิบยื่น หรือเป็นฝ่ายที่จะเข้าหาเขาเขาอาจจะหมายถึงตัวคุณก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งนี้มีบอกเลยว่ามีคุณค่าต่อจิตใจ มี value อะ มีคุณค่า หรือเขากำลังรอโอกาสที่จะเข้าหาเขาอยู่ก็ได้นะคะ ในตอนนี้ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเขานะคะ คนคนนี้คิดและรู้สึกกับคุณยังไงก่อนนอนคืนนี้นะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงในตอนนี้ และเขามีข้อความอะไร ที่จะส่งถึงคุณไหม เห็นพลังงานที่ดูแบบ ดูหยิ่ง เย่อหยิ่ง ยโสนะคะ มีอีโก้ มีอัตตาขนาดนี้เนี่ย ตัวเขาลึกๆแล้วคิดและรู้สึกกับคุณยังไงได้บ้าง คุณดูนิ่งมาก คุณไม่สนใจคุณหันหลังให้นะคะ โอ้โห สนใจคุณจะบ้าอยู่แล้วนะคะ แต่คุณกับเขาเนี่ยมีระยะห่าง ห่างเช่น คุณปิดกั้นในเรื่องของความรู้สึกกับเขาไปแล้ว เพราะคุณดูเมินเฉยมาก คุณไม่สนใจ คุณไม่เข้าหา คุณไปเน้นโฟกัสอยู่ที่ชีวิตของคุณนะคะ คุณไปตามหาแล้วก็ดูแลรับผิดชอบตัวเอง คุณเป็นคนที่ช่วยตัวเองได้ self sufficient อะคือคุณไม่ได้ต้องการใครให้เข้ามาช่วยเหลือคุณเลย คุณช่วยเหลือคนอื่นด้วยซ้ำนะคะ เขาก็เลยสนใจความเป็นคุณมากๆนะคะ สิ่งที่เขายังคิดกับคุณเนี่ย คือเขายังสนใจคุณ ถ้าเขาอยู่ห่างจากคุณหรือว่า ความสัมพันธ์มันเหินห่างกันไปแล้วเนี่ย เขาก็สนใจคุณอยู่ห่างๆนะคะ ตัวเขาหลายครั้งมากที่คิดถึงการเดินทางมาหาคุณ แต่เขาก็คิดเสมอว่าไม่สิ คุณต่างหากที่จะต้องเดินเข้ามาเป็นฝ่ายที่จะต้องกลับมาหาเขา เขาพยายามใช้กฎแรงดึงดูดอะในการที่จะไม่ทำอะไรเพื่อที่จะดึงดูดให้คุณอะกลับเข้ามาเป็นตัวเลือกของเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาใช้เวลานะลงทุนลงแรงกับสิ่งที่เขาพยายามมากๆที่มีกับคุณในตอนนี้เนี่ย เพราะเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือก เขารอค่ะ เขารอได้ คนคนนี้รอนานแค่ไหนก็รอได้ แต่เขาจะไม่ทำอะไร เขาจะไม่ take action เพราะเขาก็มองว่าเขาเป็น The Emperor เขาอยู่ในจุดที่เขาเลือกได้ แต่ความสนใจยังมี แต่อีกสิ่งหนึ่งคือเขามองว่าคุณเป็นทางเลือกอะเพราะฉะนั้นคนอย่างเขาจะไม่เดินไปหาตัวเลือกทางเลือก ตัวเลือกทางเลือกจะต้องมางอนง้อขอโอกาสจากเขา นี่ มีความแบบมั่นหน้านะ พลังงานคืนนี้คือดูมั่นหน้ามั่นใจมากนะคะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไงอีกคะก่อนนอนคืนนี้ เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะนิ่ง เขาได้ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะตัดสินใจเอาแบบนี้ เพราะฉะนั้นคนที่จะเริ่มต้นจะไม่ใช่เขาเด็ดขาด ถ้าเขาเป็นคนตัดสินใจตัดคุณออกไป หรือคุณตัดสินใจว่าคุณเดินหันหลังให้กับเขาแล้วเนี่ย เขาจะไม่เป็นคนที่จะเข้าไปต่อรองเด็ดขาด คนที่จะต้องต่อรองจะต้องเป็นคนที่เลือกที่จะเดินไปจากเขา หรือถ้าคุณเคยยอมเขาอะ ตัวเขาก็มองว่า คุณสิต้องเข้าหานะคะ แต่ถามว่าลึกๆแล้วเขาอยากจะให้คุณแบบเปิดโอกาสอีกสักครั้งนะคะ ในการที่จะแบบขอเขานะ อ้อนวอนเขานะคะ ให้เขาเลือกคุณหรืออะไรยังไงก็ตาม แต่ขอให้เขาทำอะไรเพื่อคุณสักอย่างอะ เขาพร้อมจะทำนะ จริงๆแล้วพร้อมจะทำ รอเวลาว่าเมื่อไหร่คุณจะเปิดปาก ว่าเมื่อไหร่คุณจะเป็นคนที่มาขอความช่วยเหลือ เขามองว่าคุณด้อยกว่าเขา ต่อให้คุณเก่งแค่ไหน เขาก็มองว่ามันต้องมีแหละสักครั้งหนึ่งที่คุณจะต้องหลุดปากขอความช่วยเหลือจากเขา มันต้องมีนะคะ แต่ดูแล้วเหมือนตอนนี้คุณเองก็ไม่ได้สนใจ คุณทำในสิ่งที่คุณควรทำ แล้วก็ทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อย มันจะหนัก ไม่ว่าจะเรื่องของความรู้สึก เรื่องการเงินนะคะ คุณแบกตัวเอง แบกความรู้สึกกอบกู้ตัวเองแล้วก็ไป แต่เขายังสนใจคุณมากนะ ยังสนใจอยู่ แล้วก็รอว่าเมื่อไหร่คุณจะเข้าหา รอว่าเมื่อไหร่คุณจะขอเคลียร์ ขอเจรจานะคะ ตัวเขาก็ เขาจะ take action ทันทีอ่ะ แต่เขาขอให้คุณเป็นฝ่ายเปิดมาก่อน รอสัญญาณจากคุณอยู่นะคะ เขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณไหมก่อนนอนคืนนี้ คนคนนี้เนี่ยในใจลึกๆแล้ว อยากบอกอะไรกับคุณคะ มีอะไรจะเล่า มีอะไรอยากจะบอกไหม ลึกๆในใจของเขา อิสรภาพ การเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง อยากเริ่มต้นกับคุณ อยากไปกันต่ออีกครั้งหนึ่ง รอจนเหนื่อยแล้วนะ รอคุณเนี่ย รอแบบเครื่องเขาแบบสตาร์ทรอแล้ว อยากไปต่อนะคะ ถ้าครั้งเนี้ยคุณเลือกที่จะให้โอกาสเขา ถ้าคุณเป็นฝ่ายเข้าหานะ เขาจะ take action ทันที แล้วเขาจะจริงจัง เขาจะเลือกละ จะเอาแล้วนะคะ แต่ดูเหมือนคุณเหนื่อยล้าแล้วอะ ความรู้สึกของคุณมันเหนื่อยล้า ชินชา ไม่ได้อยากได้รับคำตอบ คนบางคนในหน้าที่นี้คือเงียบหายไปเลยนะคะ ไม่ต้องการคำตอบใดๆแล้ว หันหลังไปแบบเงียบๆ ไม่วิ่งไล่ ไม่ตามหา ไม่ต้องการคำตอบ ไม่อ้อนวอน ไม่ง้อ ไม่ขอคืนดี ไม่อะไรทั้งนั้น ใช้ชีวิตของตัวเอง แต่ตัวเขาอะ เหมือนมีอีโก้มีอัตรา แล้วก็คุณอาจจะเคยเป็นฝ่ายที่ยอมเขาอะนะ เขาเลยคิดว่ารอบเนี้ย เดี๋ยวคุณก็กลับมา ขอให้คุณกลับมาเถอะ เขาก็จะทำทันที แต่ว่าณตอนนี้เหมือนคุณไม่ได้ต้องการอะไรแล้วอะ คุณไม่ได้ต้องการอะไร เพราะว่าคุณไปใส่ใจกับสิ่งที่มันยังเข้าออกในชีวิตของคุณนะคะ เช่นเรื่องของการรับผิดชอบการเงินการงานของคุณอะไรอย่างเงี้ย ตัวเขาก็เลยมองว่าตัวคุณน่ะ เขาทำอะไรไม่ได้ เขาต้องรอ แล้วก็รอให้คุณเป็นฝ่ายเปิด เพราะถ้าเกิดว่าเขาไปเปิดก่อนเนี่ย เขาอาจจะหน้าแตกก็ได้ คุณอาจจะไม่เหมือนเดิม เหมือนที่เขาคาดหวังเอาไว้ เหมือนที่เขาคุ้นชินน่ะ แต่เขาก็มีความในใจลึกๆ เขาก็มั่นใจว่าคุณจะกลับมา มันต้องได้มีการเริ่มต้น ถ้าถามว่าข้อความของเขาที่เขาอยากบอกก็คือ กลับมาสิ กลับมาเริ่มต้น เขาพร้อมเนี่ย เขารออยู่แล้วนะคะ เขาพร้อมจะทำให้มันถูกต้อง แล้วก็วางแผนกันใหม่ คุยกันใหม่ พร้อมที่จะคุยอย่างแบบเป็นผู้ใหญ่อะ จะคุยกันแบบผู้ใหญ่ เปิดเผย ตรงไปตรงมา ใช้เหตุผลอะไรอย่างเงี้ย เขาฝากมาบอกว่า เปิดมาสิ เริ่มมาเลย อะไรอย่างเงี้ย แต่ดูแล้วเหมือนคุณแบบไม่อะ ไม่ไหวแหละนะคะ เขาคิดเรื่องนี้ คิดเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตลอดเวลา คิดจนเจ็บหัว เพราะมันรอนานมาก รอบเนี้ยคุณดูแบบเมินเฉยเย็นชา ตัวเขาเองยิ่งคุณเมินเท่าไหร่ ตัวเขาก็ยิ่งแน่อยู่ในใจว่า เขาอยากง้อคุณ อยากเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แม้ว่าเขาจะยังมีอีโก้มีอัตตา แต่ว่าตัวเขาลึกๆ เขาก็ยังหวัง ยังอยากจะมาง้อ อยากจะให้ความสัมพันธ์มันกลับมาดีเหมือนเดิมนะคะ อยากให้คุณ คือเขาคิดถึงคุณคนเดิมอะ เขาไม่แน่ใจว่าในตอนนี้เนี่ย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วไหม คุณเหมือนเปลี่ยนไปแล้วเหมือนกันอะ แต่ลึกๆก็ยังคาดหวังว่าคุณจะกลับมา แต่คุณไม่เปิดสักที นะคะ เขาคิดเยอะมากนะ เกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ อ่ะ มาดูความรู้สึกสักหน่อยนะคะ ว่าเขารู้สึกยังไงอีกนะคะ ในตอนนี้ เขารู้สึกยังไงคะ ก่อนนอนคืนนี้ ตัวเขาคนนี้รู้สึกยังไงกับคุณก่อนนอนคืนนี้ คิดถึงนะคะ I miss our inside joke เขาคิดถึงตอนที่คุณกับเขาเนี่ย คุยกันหยอกล้อนะคะ หัวเราะต่อกระซิกอะไรอย่างเงี้ย unfinished business ยังรู้สึกว่าเราทั้งคู่ยังไม่จบนะคะ เพียงแค่เดินห่างกันไปเนี่ย เขาก็ถึงบอกว่าเขามั่นใจว่าคุณยังไงก็จะกลับมา แต่ตัวเขาก็ไม่กล้า เพราะว่าเขาก็ เขาต้องอยู่ในจุดที่แบบ เขาโอเคอะไรอย่างเงี้ย เขาเห็นคุณแล้วเขาก็แบบ เขาก็ต้องโอเคให้ได้ คุณเป็นคนที่ไม่มีใครแทนที่ได้ ความรู้สึกของเขาคือมันไม่มีใครแทนที่คุณได้เลยอะ เขาเลยอยากเลือกคุณแล้วตอนเนี้ย Chaser นะคะ เขาไม่อยากจะวิ่งตามคุณด้วย มันไม่ใช่วิสัยของเขา มันไม่ใช่นิสัยของ The Emperor The Emperor เนี่ยชอบให้คนวิ่งตาม The Emperor วิ่งตามไม่เป็น เพราะฉะนั้นเขาก็เลยแบบรอคุณก่อน แต่ว่าไอ้สิ่งที่รอรอแล้วรอเล่านี่ก็ไม่เกิดขึ้นสักที ตัวเขาก็เลยพยายามที่จะนิ่งให้ได้ที่สุด พยายามที่จะไม่คิด เขาเรียกว่าอะไร พยายามที่จะไม่หลุดโฟกัสอะ ไม่หลุดฟอร์มอะ Self love นะคะ เขาเริ่มรู้แล้วแหละว่าการรักตัวเองมันเป็นยังไงเนาะ การรักตัวเองก็คือการทำอย่างที่ให้มันตรงกับใจอะ อยากให้คุณให้อภัยนะคะ เขารู้สึกว่าเขาผิดแหละ แต่ว่าจะให้เขา take action หรือว่าเขาจะมาง้อแบบเปิดเผยเลยเนี่ย มันก็คงไม่ใช่นิสัยของ The Emperor เนาะ อ่ะ คราวนี้มาดูข้อความนะคะ ข้อความของเขานะคะ อยากบอกอะไรกับคุณก่อนนอนคืนนี้ ข้อความอะไรนะคะ ตอนนี้เขารู้สึกติดค้างด้วยนะ กับการที่เขาทำผิดกับคุณอะ เพราะว่าเขาเหมือนกับว่าไม่มีใครแทนที่คุณได้ เห็นไหม เขารู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ดีขึ้นได้เพราะคุณอะ เขาคิดอะไรให้มันเป็นเหตุเป็นผลได้เพราะคุณ กล้าที่จะทำอะไรที่แบบว่าทำเพื่อตัวเองแล้วก็ทำให้แบบทำความดีอะ I replay our conversation over and over นะคะ ยังเปิดดูข้อความที่เคยคุยกับคุณอยู่ เปิดแล้วเปิดซ้ำ เปิดไปเปิดมาแล้วก็ทบทวน อย่างที่บอกเขาคิดเยอะ คิดตลอดเวลา คิดจนปวดหัวแล้วเกี่ยวกับเรื่องคุณนะคะ We need to let each other go. โอเค ตอนนี้เขาจำเป็นต้องปล่อยไปก่อน เพราะว่าเขาก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะยังไง เขาก็เลยได้แต่อดทนอะ อดทนมากนะ อดทนแบบนิ่ง แต่ว่าก็มองเฝ้ารอคอยอยู่ว่าเมื่อไหร่คุณจะโผล่มานะคะ คุณจะให้สัญญาณ คุณจะเลิกบล็อกเขา บล็อกทั้งความรู้สึก บล็อกทั้งทางออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะรู้สึกกับคุณแบบนั้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขาปกปิดความเป็นตัวตนของเขา เขามีอีโก้ มีอัตตา แต่ว่าลึกๆแล้วคนคนนี้น่าจะอ่อนไหวน่าดูนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณเนี่ย เพราะว่ามองไปทางไหนก็มีแต่เรื่องให้ได้คิด เรื่องให้เตือนเกี่ยวกับเรื่องของคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆ คลิปก่อนนอนคืนนี้ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย